คะที่เราอ่ะ กินกาแฟแล้วครูยุ้ย คือเรากินกาแฟทุกเช้าทุกคนเมื่อก่อนเนี้ยเราจะเป็นคนที่ค่อนข้างแบบ แพ้กาแฟเนาะแต่พอได้กินกาแฟเข้าไปเท่านั้นแหละนะคะ บางตัวกาแฟเนี่ยมีใส่สมุนไพรที่มีประโยชน์ต่อสุขภาพแต่สิ่งที่ครูยุ้ยสัมผัสก็คือเวลาเราเข้าห้องน้ำยิ่งไปออฟฟิศไปทำงานนะคะทุกคน กลิ่นปัสสาวะของเราเนี่ย มันฉุนมากๆเราจะต้องทำความสะอาดห้องน้ำที่เราเข้าเคยเป็นไหมคะทีนี้ครูยุ้ยก็เลยได้ ไป ค้นคว้าข้อมูลมานะคะว่าเอ๊ะทำไมอ่ะ แล้วก็ ถ้าในครอบครัวเนี่ยเวลาเรา เข้าห้องน้ำเสียงชัดเจนไหมคะเสียงชัดเจนไหมเอ่ยนะคะ อาจจะขอเอาไว้ในระดับประมาณเท่านี้นะคะขอไว้ประมาณระดับเท่านี้นะคะ ครูยุ้ยอะเวลาเข้าห้องน้ำใช่ไหมคะแล้วก็สามีมาเข้าต่อเนี่ยขนาดว่าเราทำความสะอาดแล้วอะเราก็ไม่อยากให้ผู้ชายหรือใครอะมาบอกเราว่า มันกลิ่นมันเหม็นมากๆเนาะ เขาบอกว่าทำไมปัสสาวะถึงมีกลิ่นนะคะวันนี้เดี๋ยวเรามารับฟังในเรื่องของกลิ่นกาแฟกันเนาะทุกคนใครที่มาดูย้อนหลังอย่าลืมกดไลค์กดแชร์ให้กับเพจสุขภาพดีตอนเช้ากับครูยุ้ยด้วยเนาะวันนี้เอาความรู้ผู้หญิงมาแชร์ให้ฟังนะคะ เขาบอกว่าการปัสสาวะเป็นกลิ่นกาแฟเนื่องจากการที่เราดื่มกาแฟแต่เวลาครูยุ้ยกินเสร็จแล้วอ่ะครูยุ้ยก็จะดื่มน้ำไป1แก้วนะต่อให้ดื่มน้ำไป1แก้วอ่ะมันก็ยังมีกลิ่นของกาแฟอยู่ดีนะคะเวลาที่เราฉี่นะคะเขาบอกว่าร่างกายถูกดูดซึมเอากาแฟเข้าสู่กระแสเลือดเกิดขบวนการการเผาผลาญ สารประกอบไปหลายชนิดในกาแฟส่งผลให้ เกิดของเสียจากการเผาผลาญในร่างกายจากนั้นของเสียดังกล่าวรวมถึงของเสียที่มีกลิ่นเฉพาะของกาแฟจะถูกขับออกมาด้วยในขณะที่ร่างกายอยู่ในสภาวะขาดน้ำจะส่งผลให้ปัสสาวะมีความเข้มข้นเช่นหลังตื่นนอนทันทีเนื่องจากช่วง ระหว่างการพักผ่อนในเวลากลางคืนหลายชั่วโมงเราก็จะไม่ได้ดื่มน้ำกันใช่ไหมเหมือน ไปประเทศอาหรับหรือว่าไปประเทศที่ทะเลทรายที่เราแบบไม่ได้กินน้ำมาเป็นหลายๆชั่วโมงนะคะมักไม่มีการดื่มน้ำหรือการ ดื่มกาแฟในปริมาณมาก หรือการดื่มกาแฟที่มีความเข้มข้นนะคะอันนี้คือครูยุทธานกาแฟแบบทั่วๆไปบ้างกาแฟสมุนไพรบ้างเนาะ นอกจากนี้กาแฟยังมีฤทธิ์อ่อนๆในการขับปัสสาวะส่งผลให้ร่างกายขับปัสสาวะออกมามากขึ้น ปัสสาวะจึงมีความเข้มข้นมากกว่าปกติแค่กลิ่นฉี่ของเราอะ <laughs> ก็พอแรงแล้วเนาะทุกคน เพราะฉะนั้นคือ มันยังไม่เจอตัวไหนเลยนะที่ลองกินแล้วจะไม่มีกลิ่นนะคะน้อยมากๆโอ๊ยขออภัยอะไรเข้าตานะทุกคน น้อยมากๆที่คุยยังไม่เจอนะคะที่แบบจะยังไม่มีกลิ่นในเรื่องของปัสสาวะนะคะ เพราะว่าผู้หญิงมันเป็นน่าจะเป็นธรรมชาติด้วยนะคะแต่ว่าด้วยความ ละเมียดละไมของผู้หญิงเนาะความเล็กๆน้อยๆนะคะ เขาบอกว่ากลิ่นกาแฟเนี่ยในปัสสาวะบ่งบอกถึงกาแฟในปริมาณที่มากเกินไปกาแฟในปริมาณที่มากเกินไปเช่น เกิดทำให้อาการคลื่นไส้อาเจียนใจสั่นเนาะเพราะฉะนั้น รู้เลยพอเวลาถ้าเราไม่ได้กินข้าวหรือว่ากินกาแฟเยอะๆเนี่ยใจสั่นได้ทุกคนค่ะทุกคน เขาบอกว่าปัสสาวะนะคะที่มีกลิ่นกาแฟสิ่งแรกคือดื่มน้ำเพื่อลดความเข้มข้นเวลาครูยุ้ยกินกาแฟเข้าไปแล้วก็จะดื่มน้ำเข้าไปด้วยนะคะเขาบอกว่าการที่เราปัสสาวะหลังจากมีกลิ่นกาแฟจางลงหรืออาจจะไม่มีกลิ่นกาแฟเลยนะคะปัสสาวะกลิ่นยานะคะ ยาก็ได้นะทุกคนพวกยาฆ่าเชื้อนะคะ ยาบำรุงยาอาหารเสริมวิตามินนะคะเคยนะคะ อันนี้ก็คือมีส่วนเหมือนกันเคยกินยาที่แบบยาฆ่าเชื้ออะไรแรงๆอ่ะกินปัสสาวะแบบก็ฉุนแต่ไอสิ่งที่แน่นอนสำหรับผู้หญิงคือเรื่องกาแฟนะคะใครที่แบบเป็นสายกินกาแฟนะคะ เขาบอกว่าปัสสาวะกลิ่นฉุนกลิ่นฉุน ในคำนิยามคือกลิ่นไม่พึงประสงค์เกิดได้จากหลายสาเหตุนะคะเช่นนะคะในสภาวะที่ปกติและผิดปกตินะคะเพราะฉะนั้นเราต้องดูด้วยว่าอาหารเรากินอะไรเช่นกระถินชะอมผักกระเฉดนะคะหรือว่าสารบางอย่างที่ถูกการเผาผลาญของเสียนะคะแล้วก็ขับมาทางปัสสาวะนะคะและก็อีกแบบหนึ่งก็คือปัสสาวะกลิ่นคาวนะคะมาทั้งในการติดเชื้อเนี่ยคือเรื่องของสภาวะของคนที่เป็นตกขาวนะคะ เกี่ยวกับอวัยวะสืบพันธุ์ของเฉพาะสตรีนะคะเพราะฉะนั้นก็ควรไป พบแพทย์อันนี้วันนี้เราจะมาเจาะลึกในเรื่องของกลิ่นนะคะเพราะฉะนั้นกลิ่นมันมาได้หลากหลายรูปแบบนะคะไม่ว่าจากกาแฟนะคะหรือยาหรือสภาวะที่เรามีกลิ่นคาวนะคะกลิ่นคาวเนี่ยอาจจะต้องแบบ เกิดภาวะตกขาวหรือภายในที่มันก่อเชื้อไวรัสขึ้นมาเพราะฉะนั้นสาวๆค่ะสิ่งแรกที่แนะนำเนาะเวลาคนเรามันติดกาแฟไปแล้วอ่ะก็พยายามดื่มน้ำให้มันเจือจางหรือว่าทำความสะอาดห้องนะคะครูยุ้ยเคยไปกินกาแฟตัวหนึ่งเราไม่รู้ไงว่ามันจะแรงขนาดนั้นนะคะคือพอเวลากลิ่นอ่ะมันกินสมุนไพรด้วยเนาะแล้วก็มันจะทำให้มันมีประโยชน์ค่ะทุกคนมันมีประโยชน์เพราะฉะนั้นมันก็มีทั้งข้อดีข้อเสียมันเข้าสู่กระแสเลือดมันก็ถูกขับออกมานะคะเป็นช่วยการกระตุ้นด้วย แต่บอกได้เลยว่า สิ่งนี้คือ หลีกเลี่ยงในการเข้าห้องน้ำต่อเป็นอย่างมากนะคะเพราะฉะนั้นวันนี้ก็นำข้อมูลดีๆมาส่งต่อให้กับทุกคนนะคะใครเป็นบ้างที่เวลากินกาแฟแล้วมีกลิ่นนะคะบอกได้เลยว่าครูยุ้ยเนี่ยแค่ กลิ่นปัสสาวะเนี่ยมันก็มีกลิ่นอยู่แล้วของผู้หญิงวันนี้ก็อาจจะเป็นการสื่อสารที่ตรงเป้านิดนึงนะคะชัดเจนนิดนึงแต่ด้วยความจริงใจอยากจะบอกให้กับทุกคนได้รู้ว่าผู้หญิงมันเป็นเรื่องธรรมดามากๆที่เราจะต้องดูแลน้องสาวของเรานะคะแล้วก็ในเรื่องของการไหลเวียนระบบการขับถ่ายนะคะไม่ว่าจะเป็นทางปัสสาวะหรือใดๆก็ทั้งสิ้นนะคะมันเป็นสิ่งที่เราควรใส่ใจเรื่องสิ่งพวกนี้นะคะอย่าประมาทกับสุขภาพเลยเนาะยิ่งสิ่งที่เรารู้ว่าเราทำแล้วมันส่งผลต่อผู้อื่นนะคะครูก็จะใช้วิธีในการที่เราจะดื่มน้ำเยอะๆแล้วก็จะใช้วิธีในการขัดห้องน้ำนะคะเพื่อให้กลิ่นไม่ไปรบกวนคนอื่นหรือว่าไปเข้าทำงานเป็นการที่ใครมาว่าเราเนาะแบบกินแล้วมันเหม็นของผู้หญิงนะคะเพราะฉะนั้นเป็นสิ่งที่เราจะต้องใส่ใจนะคะเพราะฉะนั้นใครที่มาฟังแล้วอย่าลืมกดไลค์กดแชร์พิมพ์คอมเมนต์ส่งกำลังใจให้กับครูยุ้ยด้วยนะคะสำหรับวันนี้บ๊ายบาย